พาพี่น้องมึงฟังนี่ มึงโซนทางนี้นะครับ ก็โอเคเด้ เขามันงามโพด มันงามหลายก็ อย่ามันรีบไหมอย่ามันเป็นห่วงรีบไหม มันงามหลายก็ได้ สร้างบัวแดงครับ สร้างบัวแดงนี่ ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ได้แกงปูแกงปลาอยู่ ปีนี้เอา ถั่วมาลง ถั่วหมูข้าวเจ้า ห่อข้าวต้มไหม ถั่วดำ ลงรอบ เหลืออยู่5-6 หลุม ลงรอบคู่ สร้างพุ่นละ เขามันงามโพดก็เลยตัดออก ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นย้อนหญ้า มันหลาย หญ้านั่นแหละหญ้าไข่กบไข่เขียดหยังนั่นแหละ ก็อีกตัวหนึ่งก็คือพ่อเขามันงามนี่ พ่อเขามันงามนี่ นกตูมครับ นกตูมมาอยู่แล้วก็ ยำปลาเขาไหม ยำปลาเขาพร้อมกับ มาเฮ็ดห้างใส่ เฮ็ดห้างใส่แล้วก็ เที่ยวมันเหยียบมุนหมดเลยเด้ นกตูมเหยียบมุนหมดเลย นกเป็ดน้ำบ่เท่าไหร่นกเป็ดน้ำนี่พอนั่นอยู่ นกเป็ดน้ำก็พอมีอยู่ แต่ก็พอควบคุมได้อยู่ <laughs> เพราะมัน เห็นคนมามันก็ไปแล้วนี่มันมี ห้างนก เอี้ยง ห้างนกเอี้ยงอยู่เทิงต้นดูนะครับ พอห้างนกเอี้ยงมาอยู่เทิงต้นดูนี่ ถ้าเป็นห้างเก่าแน่นี่ นกเป็ดน้ำมาไข่ใส่ ห้างเขา แต่นี่มันเปลี่ยนพฤติกรรมเลยนกเป็ดน้ำก็ได้ บ่ไข่ใส่น้ำแล้ว มาไข่ใส่ห้างนกเอี้ยงครับนี่อยู่เทิงกกดูนี่ กกดูอยู่คู่หน้านี่แหละมาไข่ใส่ห้างเขา แล้วก็ แหล่งน้ำมันก็หลายเนาะ แต่นกเป็ดน้ำกับว่ามันศัตรูปานใดดอก สำคัญคือหญ้ากับ นกตูมนี่แหละ นกตูมนี่มันล้มต้นเขาลงเลยเด้ เฮ็ดเป็นห้างแล้วก็ล้มต้นเขาลง ย่างเป็นคลองเที่ยวไปเป็นคลองคือหนูนี่แหละ มุนหมด <laughs> หมุนหมดเป็นตะขาหยังนี่นกตูม <laughs> ก็บ่ว่าดอกว่าธรรมชาติครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ก็คันควบคุมได้ก็อยากควบคุมจักหน่อย เพราะว่าเฮ็ดนาเนาะ ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อเดียว อาศัยแต่น้ำฝนธรรมชาตินะครับ กะถ่ายบรรยากาศอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งล่ะครับ นาไฮลิง นาไฮลิง จังหวัดมหาสารคาม ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศบ้านทุ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ